ล่าสุดเชียร์ ฑิฆัมพรถูกเซอร์ไพรส์เชียร์โพสต์รูปหวาน ความรัก up level เปลี่ยนสถานที่เพิ่มความโรแมนติกต้อนรับปีใหม่สำหรับนักแสดงสาวเชียร์ ฑิฆัมพร และหวานใจไฮโซบิ๊กธนพล เบญจรงคกุลที่ควงคู่ไปเปิดทริปเขาดาวน์ที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ ทริปนี้มีรูปคู่ออกมาให้หลายคนได้เซอร์ไพรส์กันหนัก เมื่อสาวเชียร์โพสต์รูปหวานกลางไอจีท่าทางคล้ายกับการขอแต่งงานทำให้เพื่อนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตเห็นแวบแรกถึงกับกรี๊ดด้วยความดีใจและความยินดี แต่แล้วเมื่อเลื่อนไลฟ์ต่อไปก็กลับเป็นคลิปที่วิดีโอไฮโซบิ๊กเอาแอลกอฮอล์ล้างมือมาให้ เรียกว่าพีคสุดจนตอนจบ โดยเชียร์ได้เขียนแคปชั่นหักมุมไว้ เมื่อคืนเขาดาวแต่คืนนี้เขาขอแล้วนะ ขอแอลกอฮอล์ล้างมือจังหวะภาพมันได้ และไม่นานมานี้ช่วงนี้คู่รักคนบันเทิงบ้านเรา เขาอิ่มรักปริมสุข คุกเข่าขอแต่งงานกันถี่ยิบมาก สองพันยี่สิบสอง ปีเดียวคือหลายคู่สุดไม่ว่าจะเป็น มาร์คคิม แดนแพตตี้ โน้ตแพท แต่ละคู่คือตำนานคบกันอย่างยาวนานจัด ตอนนี้ทั้งคู่ของคู่อนันดา แคทซอนยา ปายสิตาง ที่ดีกรีแต่ละคู่คือหวานไม่แพ้กันเลย ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงออนไลน์ ดาราเดลี่สะดุ้งหนักถ่ายทำลาย เพราะเห็นคู่ของเชียร์ ฑิฆัมพรกับหวานใจไฮโซบิ๊กคุกเข่าขอแล้วคุณ แต่พอดูดีๆ เอาไม่ใช่ขอแต่ง แค่ช่วงนี้ข่าวสภาพจิตใจอ่อนไหวเห็นอะไรนิดหน่อยก็คิดจริงจังไปซะหมดของเกรดแบบเต็มสตรีมเบรกล้อฟรี แบบหัวทิ่มกันทั้งสำนักเลยทีเดียว ที่แท้ก็แค่ผูกเชือกรองเท้าเอาเป็นว่าระวังเขาขอจริงแล้วจะตั้งตัวไม่ถูกเอาเด้อ ตอนนี้แม้ยังจะไม่ขอแต่งแต่ยังไงก็รอลุ้นคู่นี้อยู่